เขาขายอยู่1,800,000 ถ้าขายช่วยเขาก็จะได้ประมาณ 50,000 นะ ถ้าขายได้อะ แต่ว่ามันขายไม่ได้ไง <laughs> เขาขายล้าน โอ้ เขาขาย1,800,000 เพราะว่ามันมี 5 งาน มันตก 1 งานเกือบจะ 300,000 กว่าแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีใบแบบอะไรนะ เป็นใบอะไรนะ เดี๋ยวก่อน สปก. หรือว่าอะไรนะคะ ที่แบบสามารถอยู่อาศัยได้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณนะคะ อ๋อ ทำไมมันดูอันนี้ไม่ได้เนาะ งงมาก เขาปรับใหม่หรือเปล่า อ๋อ อ๋อ <chuckles> หรือว่า ไม่มีเสียงที่เราหรือเปล่า <clears throat> ขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณ พี่บ่าวแอ้นะคะ ได้ทานอะไรตอนเย็น <chuckles> ยังไม่ได้ทานค่ะพี่ ยังไม่ได้ทาน ยังไม่ได้ทานอะไรเลย ขอบคุณพี่บ่าวแอ้นะคะ ไลค์ 15 นะคะพี่ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ พี่อุดร ผมก็กินยาพารา 2 เม็ด ภูมิแพ้ 2 เม็ด กินอยู่ 3-4 อ๋อ มันเป็นตลอดค่ะพี่ เมื่อก่อนจะขับรถบ่อยแบบเนี้ย แล้วก็เราแบบอยู่ตากอะไรนะ มันอยู่ในรถใช่ไหมคะ แล้วเปิดแอร์แบบเนี้ย มันก็จะเป็นบ่อยนะ <sniffs> <chuckles> ขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณนะคะ ชอบกินดอกหอมกันไหมคะเนี่ย อันเนี้ย มันจะเป็นดอกหอม เอาไปผัดกับไข่มันก็อร่อยนะคะเนี่ย ถ้าเป็นดอกหอมอันนี้นะ เราต้องเอาแบบที่มันยังไม่อันนั้นอะ <chuckles> ผัดดอกหอมใส่ไข่ กินตอนนอนด้วย กลางวันด้วย โอ้ ถ้ากินมันจะง่วงมากนะคะพี่ ถ้าแบบ โอ้ เคยกินยาแก้แพ้ กินแบบประมาณ 1 เม็ดแบบเนี้ยค่ะ มันก็ โอ้ ง่วง <chuckles> ถ้ากินแล้วก็หลับ หลับเลย รวดหลับ <sighs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ อ๋อ แอบเจ็บ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณนะ หัวใจกอดๆ นะคะพี่ กำลังเอาอันนั้นไปอยู่ <laughs> เอา FC ไปอยู่ ไปหาพี่เขาอยู่ พี่อุดรไม่ได้เปิดบ้านใช่ไหมคะ ถ้าเปิดบ้านก็ไปอยู่นะ พี่บ่าวเอ้ไลฟ์ไหมคะ ไลฟ์ไหมเอ่ย โอ้ ยังไม่นะ เอาบ้านลองไปหาพี่บ่าวเอ้แล้วนะคะพี่ <laughs> อะไรคะเนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เอ๊ะ นั่ง ยืนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะได้ถ่ายแล้วนะ เดี๋ยวจะเก็บเอาไว้ประมาณ 5 นาที <laughs> มันก็จะได้อะไรนะ มันก็จะได้วิดีโอ มันก็จะได้บันทึกไลฟ์ นี่จะไปถ่ายที่สวยๆ นี่ตรงนี้ก็แล้วกัน ขอบ